ได้เวลาเรียนวิทยาศาสตร์แล้ว เด็กๆพร้อมกันหรือยัง สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี ที่ผ่านมาเรียนรู้เรื่องกันไหมครับ เอาละครับ วันนี้คุณครูก็พานักเรียนมาอยู่ที่โรงงานผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเอง เห็นไหมครับ พี่ผู้ชายด้านหลังนี้กำลังผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าให้นักเรียนใช้อยู่ เด็กๆคนไหนที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะประกอบอาชีพเหล่านี้ อย่าลืมตั้งใจเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ จากภาพด้านหลังเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนพอจะเดาได้ไหมครับว่าวันนี้ครูจะสอนเรื่องอะไร ไปชมกันเลยครับ ชะแดน เก่งมากครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องไฟฟ้าซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สามนั่นเองครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่ง อธิบายการเกิดและผลของแรงไฟฟ้า ซึ่งเกิดจากวัตถุผ่านการขัดถู โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ครับ ข้อที่สอง ระบุส่วนประกอบและบรรยายหน้าที่ของแต่ละส่วนประกอบในวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย จากหลักฐานเชิงประจักษ์ให้ถูกต้อง ข้อสาม นักเรียนจะต้องเขียนแผนภาพและต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายได้ครับ สี่ จะต้องออกแบบการทดลอง แล้วก็มีการทดลองด้วยวิธีที่เหมาะสม ในการอธิบายวิธีการหรือผลของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม ข้อที่ห้านะครับ นักเรียนจะต้องตระหนักถึงประโยชน์ ความรู้ของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม โดยการบอกประโยชน์ และการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ครับ หก จะต้องออกแบบการทดลองและวิธีที่เหมาะสมในการอธิบายการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและขนานให้ได้ และสุดท้ายจะต้องตระหนักถึงผลประโยชน์ถึงความรู้ของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมแบบขนาน โดยบอกประโยชน์ข้อจำกัดในการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับ ครับ และนี่ก็เป็น Mind Map นะครับ ในการเรียนรู้ในหน่วยนี้ครับ จะแบ่งออกเป็นสามหัวข้อใหญ่ก็จะมีเรื่องแรงไฟฟ้า เรื่องวงจรไฟฟ้า และก็เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้านั่นเองครับ เรามาดูความหมายของแรงไฟฟ้ากันนะครับ แรงไฟฟ้าหมายถึงแรงดึงดูดหรือแรงผลักของประจุไฟฟ้าครับ ซึ่งเป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าบวกและประจุไฟฟ้าลบ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าไฟฟ้าสถิตนั่นเองครับ แล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างของประจุไฟฟ้าบวกกับประจุไฟฟ้าบวก แล้วก็ประจุไฟฟ้าลบกับประจุไฟฟ้าลบนะครับ จะกระทำต่อกันก็คือจะมีการผลักกันออกนั่นเองนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นประจุเดียวกัน แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ ว่าจะมีประจุบวกกับประจุลบ จะมีการกระทำต่อกันก็คือจะมีการดูดเข้าหากันนั่นเองครับ ซึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้จักกับแรงไฟฟ้าเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเกิดไฟฟ้าสถิต หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ นั่นก็คือปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าร้องแบบนี้นั่นเองครับ ครับ เรามาดูความหมายของวงจรไฟฟ้านะครับ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอย่างที่จำเป็นจะต้องใช้พลังงานไฟฟ้า เพื่อทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นทำงานได้ ยกตัวอย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์นะครับ ก็จะมีการนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านั้น จำเป็นจะต้องให้ประจุไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เคลื่อนที่ผ่านแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ผ่านตัวกลางที่เป็นตัวนำไฟฟ้าไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ และนี่ก็เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าของหลอดไฟนะครับ ซึ่งวงจรไฟฟ้านี้นะครับ จะมีองค์ประกอบด้วยกันสามอย่างนั่นก็คือ หนึ่ง แหล่งกำเนิดไฟฟ้า สอง ตัวนำไฟฟ้า และ สาม อุปกรณ์ไฟฟ้า ซึ่งถ้าหนึ่งวงจรมีครบทั้งหมด สาม อันนี้นะครับ เราจะเรียกว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนั่นเองครับ เรามาดูความหมายของแหล่งพลังงานไฟฟ้านะครับ การที่เครื่องใช้ไฟฟ้าจะทำงานได้นั้นจะต้องมีการเสียบปลั๊ก แล้วก็มีการเปิดสวิตช์นะครับ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านแหล่งกำเนิดไฟฟ้าไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าก็จะได้แก่พวกถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เราได้ยินบ่อยๆ นั่นก็คือไดนาโมนั่นเองครับ ซึ่งในชีวิตประจำวันนะครับ แหล่งพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมีหลายประเภทนะครับ เช่นเซลล์ไฟฟ้าเคมี เครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วก็เซลล์สุริยะ หรือเราเรียกว่าโซลาร์เซลล์นะครับ สำหรับภาพที่อยู่ด้านหลังของครูนี้จะเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีครับ เป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ก็จะแบ่งออกได้สองชนิด นั่นก็คือถ่านไฟฉาย แล้วก็แบตเตอรี่นั่นเองครับ ต่อมานี่ก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไดนาโมนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองครับครับ และแหล่งพลังงานไฟฟ้าอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือเซลล์สุริยะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโซลาร์เซลล์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า พลังงานนี้จะไม่ปลดปล่อยมลพิษหรือมลภาวะออกมาด้วยนะครับ เป็นพลังงานที่สะอาด สอง ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าครับ ตัวนำไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ยอมให้ประจุไฟฟ้าไหลผ่านได้ ส่วนมากจะเป็นพวกโลหะนะครับ เช่น เงิน ทองแดง แล้วก็อลูมิเนียมครับ ส่วนฉนวนไฟฟ้านะครับ ก็คือวัสดุที่ไม่ยอมให้ประจุไฟฟ้าไหลผ่าน เช่น ยาง แก้ว พลาสติก ซึ่งในการทำสายไฟนั้นนะครับ จะใช้ทั้งตัวนำไฟฟ้าและก็ฉนวนไฟฟ้าครับ ข้อที่สาม อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าก็จะมีความหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น ตู้เย็น พัดลม ทีวี เครื่องซักผ้า เตารีด เครื่องล้างจาน เป็นต้นนะครับ ต่อมาเรามาดูลักษณะของการต่อวงจรไฟฟ้านะครับ ลักษณะของการต่อวงจรไฟฟ้านั้นจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับ นั่นก็คือวงจรไฟฟ้าแบบปิดนะครับ เห็นไหมครับ ภาพด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นการต่อของวงจรไฟฟ้าปิดทั้งหมดเลย ส่วนด้านขวามือนะครับ จะเป็นวงจรไฟฟ้าแบบเปิดครับ นั่นก็คือจะมีช่วงที่มันไม่ได้ต่อเนื่องกัน เราจะเรียกว่าวงจรไฟฟ้าเปิด ซึ่งในชีวิตประจำวัน ถ้าเป็นวงจรไฟฟ้าแบบปิดจะทำให้หลอดไฟสว่างครับ แต่ถ้าเป็นไฟฟ้าแบบเปิดจะทำให้หลอดไฟไม่สว่างนั่นเองครับ การต่อวงจรไฟฟ้านั้นจะต้องอาศัยอุปกรณ์หลายๆอย่างร่วมกันนะครับ ฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์เขาจึงมีการวางแผนในการออกแบบ การที่จะต่อวงจรไฟฟ้าแต่ละวงจรเนี่ยจะต้องมีการวาดแผนภาพ โดยมีการกำหนดสัญลักษณ์วงจรไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้างหลังของครูนี้จะเป็นการต่อระหว่างถ่านไฟฉายกับหลอดไฟเป็นวงจรอย่างง่ายหนึ่งวงจรครับ ถ้าวาดออกมาเป็นแผนภาพแบบสัญลักษณ์วงจร ก็จะได้ภาพแบบด้านขวามือของครูนี้นะครับ จะสังเกตว่าจะเห็นขีดสั้นขีดยาวเห็นไหมครับ อันนั้นคือสัญลักษณ์ของถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนครับ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะวงกลมแล้วก็มีกากบาทแบบนี้ นั่นคือสัญลักษณ์ของหลอดไฟฟ้านั่นเอง วิศวะไฟฟ้าแต่ละคนนะครับ จะต้องมีการเขียนแบบขึ้นมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีการต่อวงจรจริงๆในอาคารต่างๆ ที่เขาได้จัดทำขึ้นมาครับครับ และนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เรามีการต่อเข้าไปในวงจรไฟฟ้าครับ อันที่หนึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเซลล์ไฟฟ้า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถ่านไฟฉาย ข้อที่สองจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นขีดสั้นขีดยาวสองชุดเห็นไหมครับ สามก็จะเป็นสายไฟ ลักษณะก็จะเป็นเส้นเดียว สี่จะเป็นสัญลักษณ์ของสวิตช์ ห้าจะเป็นสัญลักษณ์ของแอมมิเตอร์ หกจะเป็นสัญลักษณ์ของโวลต์มิเตอร์ แล้วก็เจ็ดจะเป็นสัญลักษณ์ของหลอดไฟที่เราดูไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ครับ และเมื่อเรารู้จักสัญลักษณ์ของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้วาดในภาพวงจรไฟฟ้าแล้ว ก็จะมีการนำมาวาดเหมือนรูปภาพ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือ อันนั้นจะเป็นแผนภาพ ก่อนที่จะมาต่อวงจรจริงๆ ในด้านขวามือนะครับ ทั้งนี้จะเป็นการวางแผนในการต่อวงจรไฟฟ้าภายในบ้านและก็ภายในอาคารครับ ครับ และนี่ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้านะครับ ในสองหัวข้อแรกนะครับสำหรับหัวข้อต่อไปนะครับ ขอให้นักเรียนติดตามชมใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์แล้ว ครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูด้วยนะครับ และที่สำคัญ ดูเสร็จแล้วอย่าลืมลงชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ให้ครูด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาจริงๆแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย